สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมโดของถังซานนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเปิดตัวของ meta ใหม่ให้กับทุกคนดูนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นกันมาแบบผ่านๆกันบ้างแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้เห็นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าตัวละครที่เข้ามาเนี่ยคือใครนั่นเองนะครับนี่นะครับก็เป็นตัวละครกรอบลุงนะครับตามที่ผมเนี่ยคิดเอาไว้นะครับว่ามันน่าจะใช่นะแล้วมันก็ใช่จริงๆนะครับก็นี่เลยนะครับก็เป็นตัวละครของภาคที่2นั่นเองนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวแบบเร็วๆนี้หรือว่าในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราน่าจะได้เล่นตัวละครภาค2กันเยอะขึ้นนะครับก็ใครที่รอนะครับก็แบบอวยตัวไหนเนี่ยก็รอกันได้เลยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีแหละนะครับก็จะเป็นตัวของหม่าเสี่ยวเถานั่นเองนะครับเป็นตัวละครภาค2ที่เข้ามาเปิด meta ใหม่เลยเป็นตัวละครสายว่องไวด้วยนะครับผม สายโจมตีว่องไวนะเปิดมาก็แปลกดีนะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวของสายโจมตีหนักหรือไม่ก็เป็นสายป้องกันมาก่อนนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็เป็นสายว่องไวนะครับไม่เป็นไรนะก็เราน่าจะได้เห็นตัวของ ทีมเผาไหม้กันหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ทำการลองดู skill เนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันซึ่งที่ผมเรียกตัวละครกรอบลุงเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวของกรอบเนี่ยมันเป็นสีลุงๆนะทุกคนนะครับจริงๆคือตัวละครกรอบลุงเนี่ยมันมี spoil มาก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีแบบเหมือนเป็นการ awake ตัวละครขึ้นมานะครับก็เป็นแบบสายแบบสุลต่านอะไรเงี้ยเขา awake ตัวละครขึ้นมานะครับแล้วก็กรอบเนี่ยมันจะเป็นสีประมาณนี้นะครับผมก็เลยแบบเดาว่าตัวละครที่เปิด meta มาใหม่เนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบกรอบเป็นสีลุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็เป็นตัวของหม่าเสี่ยวเถานั่นเองนะครับที่เปิด meta เข้ามาใหม่นะครับซึ่งตัวละครกรอบสีลุ้งเนี่ยมันจะมี skill ที่มาใหม่ด้วยนะครับก็จะเป็นตัวของ skill นี้ถูกไหมนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวของ skill นี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับ arena นะครับก็คือเมื่อเราเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับ 10% นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของความเสียหายอะไรก็ตามแต่นะครับเป็นความเสียหายจริง True Damage หรือว่าจะเป็นตัวของเผาไหม้เลือดไหลติดพิษอะไรเงี้ยมันจะไม่สนใจตัวของ damage ตรงนั้นไปเลยนะครับ 10% นะครับผมโอ้โหเป็นไงเปิดมาก็ตึงแล้วนะครับผมอันนี้คือแค่5ดาวนะครับไม่นับแบบพวก5ดาวแดง5ดาวเพชรอะไรแบบนี้นะคือมันแบบมีตัวของ buff อีกเยอะแยะมากมายนะครับผมก็จะแปลแบบแค่แบบเบื้องต้นเท่านั้นนะอันนี้นะครับเราจะมาดูแบบ skill คร่าวๆแบบของตัวละครเนี่ยเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นตัวของ skill ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็เหมือนกับตัวละครกรอบทองกรอบแดงเลยนะครับมีแบบอมตะเหมือนกันมีฟื้นคืนชีพได้นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวของ ยัดช่องนะครับก็เหมือนเดิมนะประมาณ3ช่องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวของคอซึ่งตัวของคอเนี่ยเรียกได้ว่าตึงจัดเลยนะครับก็เพิ่มมาเนี่ยประมาณอย่างละ 50% นะครับคือมันจะเพิ่มตัวของ เพิ่มเติม damage ไปอ่ะนะครับอีก 50% นะครับแล้วก็เป็นตัวของ damage ของ skill วิญญาณเนี่ยแรงขึ้นอีก 50% อ่ะโอ้โห เพิ่มแบบอย่างละ50 50อ่ะทุกคนนะครับแม่งโคตรตึงเลยนะก็เรียกได้ว่าแบบ เป็นตัวละครกรอบรุ้งจริงๆอ่ะนะครับคือเปอร์เซ็นต์นี่คืออย่างละ50 50อ่ะ damage แบบเพิ่มมา 50 แล้วก็ตัวของ damage skill นะครับเพิ่มมาอีก 50 โอ้โห ก็ปลดล็อก 3 ดาวนะอันนี้นะครับแล้วก็ตัวของ skill นะครับ skill แรกนะครับเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นตัวของการโจมตีเนี่ยนะครับน่าจะเป็นศัตรูตัวเดียวนะอันนี้นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยประมาณ 90% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตอนที่เราเข้าสู่สถานะกายแท้เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบกลุ่มนะครับแต่ว่า damage เนี่ยมันจะเบาลงมานะครับแล้วก็หลังจากที่เราแบบโจมตีไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการมอบตัวของ buff ให้ประมาณ2 turn นะครับแล้วก็ตัวของ buff เนี่ยจะเป็นการสุ่มนะครับประมาณ 3 คนนะครับที่จะได้รับตัวของ buff ตัวนี้ไปนะครับซึ่งก็ buff ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการลดตัวของ heal เนี่ยลดลงนะครับแล้วก็พลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะถูกลดลงไปด้วยนะครับประมาณ 40% นะครับแล้วก็ผู้ใช้นะครับจะได้รับความเสียหายจริงนะครับเท่ากับ 5% นะครับของพลังชีวิตสูงสุดของหมาเสี่ยวเถาเองด้วยนะครับหรือคือถ้าศัตรูที่โดน stack ตัวเนี้ยนะครับมันจะโดนแบบหักตัวของเลือดไปด้วยนะครับประมาณ 5% ตามเลือดของหมาเสี่ยวเถาเองนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเผาแบบใหม่หรือเปล่านะเป็นการเผาแบบ damage ความเสียหายจริงไปเลยนะครับประมาณนั้นมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับเพราะว่าถ้ามันไปเผาแบบ damage ธรรมดาอะไรเงี้ยโอ้โหกว่ามันจะเผาตายอ่ะมันก็นานอ่ะถูกไหมนะครับซึ่งตัวของเกมนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าตัวของ damage ติดพิษเผาไหม้เลือดไหลอะไรเงี้ยนะครับคือมันอ่อนนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเปิด meta ได้ใหม่หรือเปล่า ซึ่งอันนี้นะครับเราก็แค่มาดูแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเราต้องไปดูแบบคนที่เขาแบบเติมเล่นจริงๆอ่ะนะครับน่าจะรู้นะครับว่ามันเผาแรงแค่ไหนนะครับแต่ว่าตัวของคอเนี่ยมันก็ตึงแล้วนะครับถ้าเป็นตัวของคออ่ะนะครับคือถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับต่อมาเป็นตัวของ skill ที่ 2 ถูกไหมนะครับซึ่งตัวของ skill นี้นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายเนี่ยประมาณ 100% นะครับผมตอนที่เราเข้าสู่สถานะกายแท้นะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มตัวของความเสียหายจริงไปอีก 10% นะครับตามเลือดของ หมาเสี่ยวเถาเหมือนกันนะครับก็ยิงตัวของเลือดตัวของหมาเสี่ยวเถาเนี่ยเยอะๆเนี่ยนะครับก็น่าจะเผาแรงนะครับเป็นแบบ damage ความเสียหายจริงหน้านี้นะครับแล้วก็จะมอบตัวของสถานะ debuff ให้นะครับประมาณ2 turn นั่นเองนะครับก็จะเป็นการมอบ buff ให้กับทั้งทีมนะอันนี้นะครับซึ่งตัวของ buff เนี่ยก็คือจะเป็นตัวของ buff ตัวนี้นะครับซึ่งตัวของ buff ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเถื่อนอยู่พอสมควรแล้วกันนะครับคือมันเป็นการเผาแบบ damage จริงอ่ะแบบเป็นความเสียหายจริงเลยนะครับประมาณนั้นหรือว่าเป็นการเผาแบบถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยน่าจะเป็นตัวของ damage true damage มั้งนะครับมันจะเป็นการเผาแบบ true damage อะประมาณนั้นนะครับก็ไม่แน่ใจนะอันนี้คือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับถ้าแปลผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัย นะครับผมเพราะว่ามันก็แปลมาแบบตามแบบ Google Translate อะนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวของเอฟเฟกกันนะครับว่าเอฟเฟกตรงนี้นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับผมซึ่งตัวของเอฟเฟกนี้นะครับก็ ก่อนที่เราจะออก turn เนี่ยนะครับจะสร้างความเสียหายจริงนะครับเพิ่มเติมเนี่ยเท่ากับ 30% นะครับคูณตัวของพลังโจมตีของเราไม่พอนะครับไปคูณตัวของจำนวน stack ตัวของ buff ตัวนี้ด้วยนะครับที่เราได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของ damage เนี่ยมันจะไปทำ damage กับตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดนะครับของฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็เก็บได้สูงสุดเนี่ยคือ5 stack นั่นเองนะครับหมายความว่านะครับคือตัวของ buff ตัวนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะทำงานแบบนี้นะครับคือถ้าเป็นตัวละครหม่าเสี่ยวเถาเนี่ยออก turn ไปคนแรกใช่ไหมนะครับแล้วคือเพื่อนในทีมเนี่ยได้ buff ตัวนี้มาเนี่ยอีก5คนเนี่ยถ้าทำการออก turn เนี่ยไอตัวละครที่เลือดน้อยสุดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะโดนหักเลือดเนี่ยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ยิ่งเราออก turn ก็ยิ่งโดนหักเลือดนะครับซึ่งตัวของ buff ตัวนี้เนี่ยมันจะเก็บได้สูงสุดเนี่ยคือ5 stack ถูกไหมไอ้5 stack ตรงนี้เนี่ยคือศัตรูที่โดนเนี่ยมันจะเก็บได้สูงสุดตามจำนวนเนี่ยคือ5 stack เท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยคือ5คนถูกไหมซึ่งเราเนี่ยจะไม่นับตัวของหม่าเสี่ยวเถานะเพราะว่าตัวของหม่าเสี่ยวเถาเนี่ยเป็นคนที่ buff ให้กับทีมไงนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะนับตัวละครอย่างหม่าเสี่ยวเถาไปด้วยเลยหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่นะเพราะว่ามันเพิ่ง buff ไงถูกไหมซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะไปนับกับตัวละครที่เหลือที่เพิ่งออก turn นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วมันก็คูณตัวของ damage ของพลังโจมตีของเราไปไม่พอนะครับมันก็ไปคูณตัวของไอ้ buff ตัวเนี้ยนะครับอีก5 stack อะนะครับซึ่งมันก็คูณไปเนี่ยประมาณ 30% นะครับก็ประมาณ 150อะตัวละ150นะทุกคนนะครับตัวละครตัวแรกที่ออก turn ไปเนี่ยอาจจะยังไม่ถึง150นะครับเพราะว่าตัวของศัตรูที่โดนไปเนี่ยอาจจะโดนไปแค่ประมาณ2 buff นะครับตัวที่3ก็อาจจะกลายเป็น3 buff 4 buff อะไรแบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับแต่ว่ามันโดนย้ำไปเลยนะครับเหมือนว่ามันเล็งแบบแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับเพราะว่าตัวของ buff เนี่ยเขาบอกมาเลยนะครับว่าตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ใครที่เลือดน้อยอ่ะนะครับก็โดนไปนะครับโดนหักไปนะครับถ้าเราออก turn ก็โดนหักออก turn ก็โดนหักนะครับประมาณนั้นโอ้โหไม่ธรรมดานะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับผมถ้าแปลผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยละกันนะครับต่อมานะครับก็เป็นตัวของ skill ของกายแท้กันบ้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โห ก็เกรียนพอๆกันนะครับซึ่งตัวของอันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ในสถานะกายแท้นะครับพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะได้รับความเสียหายจริงเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20% นะเอาง่ายๆนะครับหรือคือทีมของเราเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ความเสียหายจริงเนี่ยจะถูกลดลงไปนะครับหลังที่เราเนี่ยออก turn ไปแล้วนะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับหม่าเสี่ยวเทาเองเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาส 50% นะครับที่จะใช้ skill วิญญาณได้1ครั้งด้วยนะครับสูงสุดเนี่ย2ครั้งต่อ turn นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า ใช้ skill ได้ถี่นะครับตัวละครที่ใช้ skill ได้ถี่เนี่ยเก่งแน่นอนนะครับเหมือนกับตัวของถังอูถงอ่ะนะครับที่มันใช้ skill ได้บ่อยๆอ่ะถูกไหมนะครับตัวของหม่าเสี่ยวเถาเนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมีโอกาส 50% ไงมันก็เยอะนะครับเพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยคือ5ตัว6ตัวนะครับมันก็น่าจะออกครบอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็ตัวของ passive ที่เหลือเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงละกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้แปลนั่นเองนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันน่าจะยาวเกินไปนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของตู้ใหม่กันสักหน่อยนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนี่เลยนะครับskill นะครับลืมให้ดู skill ได้ยังไงนะครับนี่นะโอ้โห โคตรอลังการไปนะครับ เป็นไงนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับคือตัวของตัวละครในเกมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนปีกเนี่ยมันดูแบบไม่ค่อยแบบสวยสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะดูแบบเล็กไปหน่อยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวละครนี่คือทำหน้ามุ้ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แบบเครียดๆหน่อยแบบจริงจังหน่อยนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับก็เป็นตัวของตัวละครภาค2นะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มเก็บเอาไว้แล้วกันเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวของร้านค้าเป็นยังไงบ้างมีอะไรมาใหม่ไหมนะครับร้านค้าก็ อ๋อมีตัวของกระดูกแดงมาให้เราซื้อนะครับ รอเซิร์ฟไทยดีกว่านะครับเซิร์ฟไทยน่าจะถูกกว่าเยอะนะครับซึ่งอันนี้ก็แพงอยู่เหมือนกันนะ 6,000 เลยนะครับสายฟรีจะเก็บได้ไหมเนี่ยนะครับ 6,000 แต้มเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นตัวละครเปิด meta ใหม่นะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับถ้าใครที่รอเล่นตัวของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละนะครับก็เป็นตัวละครที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ